มันกับมันมันกับม่อนจะพาไปกินร้านที่โคตรคุ้ม จะพาไปกินของกิน rare rare ร้านลับๆหรือฮิตติดแกรมกับรายการมันกับม่อน
สวัสดีครับ วันนี้เรามาในเมืองครับ อยู่กันที่บรรทัดทองครับ วันนี้มีร้านอร่อย ร้านดี ร้านเด็ด หอยทอดกับผัดไทยครับเฮงหอยทอดครับเขามีถึง สิบเอ็ด สาขาครับ แล้ววันนี้เรานัดแม่ค้าคนสวยนะ เป็นแม่ค้าหอยทอดที่หน้าตาดี friendly แล้วทำคอนเทนต์เก่งมากๆครับ วันนี้เรามีนัดกับเขาครับ เดี๋ยวตามไปดูครับกับน้องเค้กครับเฮงหอยทอดบรรทัดทองเจอครับ ตามไปครับ เราก็มาอยู่กันในร้านแล้วนะครับ กับเฮงหอยทอดชาวเลนะครับ แล้วก็อยู่กับน้องสาวแสนสวยครับ
ใช่ค่ะ
น้องเค้กนะครับ ผมน้องเค้กแนะนำตัวเองหน่อยจ้า
สวัสดีค่ะ เค้กนะคะจากร้านเฮงหอยทอดแล้วก็ขาหมูกระทะทองค่ะ
อ่าเป็นยังไงมายังไงครับ กับเฮงหอยทอดชาวเลครับผม
จะบอกว่าเฮงหอยทอดนะคะ เป็นร้านที่เราเปิดมาแล้ว สามสิบเอ็ด ปีก็คือเท่าอายุเค้กเลย
ครับ
คุณแม่เค้กเปิดร้านตั้งแต่ภูเก็ตแล้ว เปิดภูเก็ตมาประมาณเกือบ สิบ ปีนะคะ จนกระทั่งเจอเหตุการณ์สึนามิคุณแม่ก็เลยย้ายร้านจากภูเก็ตนะคะ
อืม ครับ
มากรุงเทพ ซึ่งมากรุงเทพก็เมื่อประมาณ สองห้าสี่เก้า ปัจจุบันนะคะจากตอนนั้นก็มี
อืม
หนึ่ง สาขา ตอนนี้ของเราก็มี สิบเอ็ด สาขาค่ะ
อืมอืมอะไรที่ภูเก็ตยังมีอยู่ไหมไม่มีแล้ว
ใช่ ภูเก็ตปิดไปแล้วสึนามิปิดไปเลย
อ๋อ แล้วเราก็ต้องเป็นคนภูเก็ตหมายความว่าเป็นคนภูเก็ตอ๋อแล้วสาขาแรกที่ย้ายจากภูเก็ตเนี่ยมาเปิดที่กรุงเทพเนี่ยเปิดที่ไหนเอ่ย
ใช่เกิดภูเก็ตเกิดภูเก็ตเลยค่ะ เป็นสาขาเจริญนคร
สาขาเจริญนค
ใช่ค่ะเจริญนครจะอยู่แบบระหว่างไอคอนสยามกับริเวอร์ไซด์อวานี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ร ครับอืมอืมอืม
ช่วงแรกๆจะบอกว่าเปิดมาแรกๆคือไม่ได้มีคนรู้จักเราเพราะว่าต่อให้เราเป็นร้านดังที่ภูเก็ตใช่ไหมแต่ตอนนั้นโซเชียลไม่มีอ่ะเขาไม่ได้รู้นี่ว่าไม่มี
ครับ ครับ ใช่
Google Map ที่แบบเฮ้ยร้านไหนดังมีเรตติ้งเท่าไหร่
เออ
ไม่ได้มีแบบแอปต่างๆที่ดูรีวิวได้
ใช่ ใช่
แล้วด้วยมาครั้งแรกอ่ะร้านเราก็ตึกแถวเล็กๆอย่างที่เห็นเนาะคนก็ไม่รู้จักกว่าจะขายได้ก็คือแบบผ่านมาเป็นสิบปีอะค่อยๆสะสมลูกค้าเรื่อยๆก็มีการ
ครับ ครับ ครับ
rebrand ใหม่ การปรับเมนูใหม่
อืม
อย่างมาแรกๆอ่ะแป้งทอดเราก็ยังไม่ได้เป็นแบบนี้
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มีการปรับขึ้นมาด้วย
ครับ
แล้วก็ลูกค้าด้วยความที่มาจากภูเก็ตอ่ะเขาจะกินแบบเค็มหวานอะไรเงี้ยใช่ไหม
อ่าอ่า
เราก็ต้องมาปรับใหม่ให้เข้ากรุงเทพมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
มาดู feedback ทีนึง
อืม ร้านเฮงหอยทอดเนี่ยก็คือของเขาดังในส่วนของหอยทอดแล้วก็ผัดไทยแต่ก็มีหลากหลายเมนูด้วยเห็นเมื่อกี้ผมแอบดูมีสามสิบกว่าเมนู
ใช่ เมนูค่อนข้างเยอะ จริงๆเค้กต้องบอกก่อนว่าเค้กเป็นคนไม่กินหอยเลยตั้งแต่เด็กพี่มอนจะกินแค่แป้งทอดกรอบ
อ่า
แล้วเราก็คิดว่าแบบมันต้องมีคนไม่กินหอยแบบเราสิ
ครับ ครับ
เราก็เลยพยายามทำให้ร้านเราไม่ได้มีดีแค่หอยทอด แต่เรายกทั้งทะเล
ครับ อืม
มาทำในรูปแบบหอยทอดได้
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นแบบปลากระพงก็ทอดกรอบได้
ครับ เอา
เนื้อปูสดทอดกรอบ
ครับ
กุ้งสดทอดกรอบ ปลาหมึกทอดกรอบอะไรแบบนี้คือ
อืม
หอยก็จะหลากหลาย มีทั้งแบบหอยแมงภู่หอยนางรมหอยเชลล์ไทยหอยเชลล์ฮอกไกโด
ครับ
เราแค่อยากให้ feel ลูกค้ารู้สึกแบบหอยทอดคุณไม่กินหอยคุณก็กินได้นะ
อืม
กับแป้งและวัตถุดิบอื่นๆ
พี่แอบทำการบ้านมาตอนเด็กๆโดนล้อด้วยว่าเค้กขายหอย
ใช่
ใช่ไหม
ทำการบ้านมาจริงบอกเลยพี่ม่อนคือจะบอกว่าเมื่อก่อนเจริญนครอ่ะอยู่ตรงนี้แล้วคือเค้กอะนอนบนร้านเจริญนครเลย
จ้ะ
คือตึกตึกหนึ่งอ่ะเป็นทั้งบ้านของเราข้างบนอาคารพาณิชย์ใช่
เป็นอาคารพาณิชย์ใช่ไหมเป็นตึกแถวใช่ไหมครับอืม
เรานอนชั้นสองชั้นสามพนักงานนอนข้างล่างเราขายหอยทอดโรงเรียนเราอยู่ตรงนี้
อืม ครับ อืม
ฝั่งขวาร้านอยู่นี่สระว่ายน้ำอยู่ทางนี้ทุกครั้งที่ขับเลยร้านเรามาใช่ไหมทุกคนจะบอกว่าเนี่ยหอยทอดร้านเค้กเค้กจะแบบ
อืม อืมอืม ครับ
แบบไม่อยากให้ใครเห็นอะ
ใช่
ถ้าแม่เปิดร้านเพชรร้านทองหรือแม่เป็นโชคดีทะเบียนอาจจะแบบ
เออใช่ไหมโอ้โหไม่ขนาดนั้น
ภูมิใจก็ได้แต่บังเอิญแม่ขายหอยทอดก็รู้สึกอายมากๆคือแบบไม่อยากให้เพื่อนเห็นแต่ว่าพอโตมา
เออ เออ อืม ครับ
มันกลับเปลี่ยนนะเปลี่ยนมุมมองว่าแบบถ้าวันหนึ่งเราทำให้หอยทอดร้านเราดังได้ล่ะ
อืม ใช่ใช่
ทุกคนคิดถึงหอยทอดและคิดถึงเค้กล่ะเราเลยแบบปรับเปลี่ยนทัศนคติและความตั้งใจของเรามากกว่าคือทุกวันนี้ถ้าใครเรียกว่าเค้กเป็นเค้กไหนไอ้เค้กหอยไงเค้กหอยทอดโหโคตรภูมิใจเลยแปลว่าเราอะทำให้เขาจดจำภาพลักษณ์เรากับหอยทอดเป็นสิ่งคู่กันได้เงี้ยเค้กเลยรู้สึกมองว่าแบบเอ้ยการที่เราทำให้เขาจำเราคู่กับแบรนด์เหมือนพี่ม่อนคู่กับโชคดีทะเบียนอะอุ้ยยากมากๆนะพี่ม่อนที่คนจะจำพี่ม่อนได้อย่างเงี้ยถูกไหมต้องต้องทำให้เขาแบบจด่จำเป็นที่ระลึกถึงคือเค้กแค่รู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเค้กดังอะร้านหอยทอดต้องดังไปตามเค้กหรือถ้าหอยทอดดังเค้กต้องตามดังตามหอยทอดอยากให้มันเป็นสิ่งคู่กันอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ อืม อืม อืมอืมอืม อืม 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 อืมอืม ครับ <laughs> ครับครับ ครับ ใช ครับ อืมอืมอืม คือคิดถึงหอยทอดต้องคิดถึงน้องเค้กแน่นอนนะคุณผู้ชมหรือ
อ่า
เอฟ ซี เนี่ยรู้สึกเหมือนผมไหมเขาน่าจะเป็นคนขายหอยทอดที่หน้าตาดีที่สุดนะแล้วก็เป็นคนเก่งมากๆเลยนะอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้ร้านเฮงหอยทอดเนี่ยโตมาได้ขนาดนี้แล้วตอนนี้มีทั้งหมดกี่สาขาเอ่ย
โอ้โห สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดสาขาคุณอืม
แล้วสาขาสิบสองติดตามนะคะเปิดหนึ่งธันวาคมนี้นะคะที่สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
อืม นี่ โอ้โห
อ่า
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนี่บอกได้เลยว่าคนล้นหลามจริงๆนะครับผมทำไมคนต้องทานผัดไทยต้องทานหอยทอดที่นี่
อยู่บริเวณฟู้ดคอร์ทเลย ใช่ค่ะ ค่ะของเรานะคะอันดับแรกเลยคือเป็นหอยทอดที่ขึ้นชื่อว่าแป้งบางกรอบไม่อมน้ำมันคนอยากกินอ่ะต้องได้กินไม่ต้องกลัวอ้วนไม่ต้องกลัวแบบเฮ้ยน้ำมันเยอะไหมกับสองนะคะคือเราใช้วัตถุดิบทุกอย่างเป็นของสดเราไม่ใช้ของแช่ฟรีซและหอยอ่ะส่งตรงจากอ่างศิลาทุกเช้า
ครับ อืม ครับครับ อืม ครับ ครับ อืม อืมครับ
คือที่เรากินทุกวันนี้ส่งเช้าทุกวันวิ่งทุกสาขาเลยสามนะคะคือน้ำจิ้มของเราอะเด็ดมากกินคู่หอยทอดคือตัดเลี่ยนได้ดีมากๆเลยคืออร่อยจนเป็นลูกค้าสั่งกลับบ้านล่าสุดก็เลยแบบขายทั้งใน
อืมอืม ครับ ครับ อืม อืม
Shopee TikTok แล้ว
ครับ อ่าเป็นเป็นซอสเป็นของเขาเนี่ยกว่าสามสิบปีนะครับนี่มองเผินๆได้คิดว่าแบบเป็นแบรนด์ใหญ่ๆนะแต่ว่านี่เป็นซอสของเฮงหอยทอดพวกนี้ไม่สามารถแบบเอาซอสแต่ละยี่ห้อมาได้นะก็คือเขาต้องแบบผสมมาแล้วแล้วก็ใส่ขวดมาแล้วนะครับตอนนี้ปักตะกร้าอยู่ที่
มีทั้งน้ำจิ้ม มีทั้งแป้งต่างๆ ทำเองทำเองค่ะ
Shopee ใช่ไหม
TikTok ก็มีค่ะใช่
TikTok ก็มีอ่าลองดูนะครับ
มีทั้งซอสและมีทั้งแป้งขายด้วยอ่า
อ่า ย้อนกลับเรื่องของการตลาดหน่อยอย่างการสร้างแบรนด์สร้างคนเนี่ยหายากไหมเพราะส่วนใหญ่จะเป็นพวกอาหารญี่ปุ่นพวกโอมากาเสะนู่นนั่นนี่แต่เราเป็นหอยทอดอะเพราะจริงถ้าเกิดหอยทอดอะก็ต้องกินในตลาดใช่ป่ะแต่ทุกวันนี้คือขึ้นห้างระดับ top top แล้วนะ
อืมคือถามว่าปั้นยากไหมเค้กแค่มองว่าแต่ละประเภทอาหารน่ะเขามีเอกลักษณ์ของตัวเองต่อให้คุณเป็นแค่ข้าวเหนียวหมูปิ้งข้างทางคุณก็สามารถดังหรือว่าเป็นหมูปิ้งที่น่าเชื่อถือได้มันขึ้นอยู่ว่าเราตั้งใจทำอะไรกับมันอย่างหอยทอดอ่ะถ้าเค้กจะเป็นหอยทอดที่ขายงานวัดเค้กคิดว่าเค้กก็อยากตั้งใจให้เป็นหอยทอดงานวัดที่ออกมาดีก็ได้
ครับ อืม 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 ครับ เออ ครับ
แต่เราตั้ง position แบรนด์ของเราว่าเราตั้งใจเป็นหอยทอดที่ ยกระดับสตรีทฟู้ดให้คนเชื่อมั่นและเชื่อถือ เราแค่รู้สึกว่าเราสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้า
ครับ
การตลาดอะต่อให้ทำมาดีมากๆ แต่พอมากินของจริงอะคุณไม่รับสิ่งนั้นกลับไป
อืม อืม
พนักงานบริการไม่ดี
ครับ
หน้ากากไม่ใส่น้ำลายกระเด็นใส่
อืมอืมอืม
สังเกตของร้านเราไหมถุงมือใส่หน้ากากใส่
อืม ครับ
หมวกใส่ผ้าเปื้อนใส่
อืมอืม
ทุกคนต้อง
ถูกต้องตามหลักโภชนาการทั้งหมดเนาะอืมอืม
สอบผู้สัมผัสอาหารมาหมด เราอยากให้ทุกอย่างออกมาดี คือถ้าลูกค้ามาหนึ่งคนน่ะแล้วมาบอกต่อกับปากเขาว่าเนี่ยเมื่อกี้ร้านนี้มาแล้วประทับใจมากอะสิ่งที่ลูกค้าบอกต่อมีค่ามากกว่าเราบอกลูกค้าอีกว่าร้านเราดียังไง
ครับ อืม อืมจริงนะ
เค้กเลยอยากทำร้านของเราให้ดีมากๆ ที่สุดเท่าที่จะทำได้และลูกค้าบอกต่อกันเอง
อืม อืม
ถูกไหมพี่มอนมาบอกเพื่อนพี่มอนว่าเฮ้ยร้านนี้อร่อยกับเค้กไปบอกเพื่อนพี่มอนว่ามากินร้านหนูเถอะร้านหนูอร่อยใครอันไหนน่าเชื่อถือกว่ากัน
อืม จริงน้ำหนักคนละแบบจ้ะ
การที่เราทำการตลาดอะมันก็คือสิ่งที่ต้องทำอยู่ดีพี่ม่อนเนาะ
ใช่
คือลูกค้าที่ไม่เคยรู้จักเราเลยอะถ้าเราอยู่กับที่เราไม่โผล่หน้าไปให้เขาเห็นอะเขาก็ไม่มีทางเห็นเราเค้กก็พยายามทำคลิปทุกวันนะพี่ม่อนอย่างที่เห็นอะต่อให้มันไม่ปังแต่เค้กคิดว่าถ้าเราพยายามทำอะมันต้องมีไม่กี่คนอะ
ใช่ ครับ อืม อืม ครับ
สมมติว่าดูคลิปเนี้ยเราสักแค่พันคน อาจจะมีร้อยคนที่จำเราได้
อืม
เราลงทุกวันดูร้อยคนผ่านหน้าร้านมาถ้าไม่เคยเห็นเราเลยเขาอาจจะไม่รู้จักแต่ถ้าเขาเคยเห็นแวบๆขึ้นมาบ้าง
อืม อืม ครับ อืม
ไอ้นี่มันลงคลิปทุกวันเลยวะเฮ้ยลองชิมมันหน่อยดิว่ามันจะอร่อยขนาดที่มันพูดไหมอย่างเงี้ย
อืม ครับ อ่า เออ
ก็เลยทำให้แบบอยากให้คนจดจำเราได้มากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะอ่ะ
ครับ อ่าอ้าวของเขามีข้าวขาหมูด้วยมายังไงก่อนข้าวขาหมูในร้านผัดไทยหอยทอด
ใช่ จะบอกว่าขาหมูของเรานะคะ คือแบรนด์ขาหมูต้มถั่วกะทองที่เมื่อก่อนตอนที่เปิดที่ภูเก็ตอ่ะหอยทอดพี่มอนเชื่อไหมว่าเปิดประมาณหกตึกอ่ะหกตึกแถว
จ้ะ
ทั้งแถบคือลูกค้าเต็มเลยใช่
ยาวเลยปุ๊บยาวมาเลยใช่ไหม
มีหอยทอดแบรนด์หนึ่งมีขาหมูอีกแบรนด์หนึ่งอยู่ข้างกัน
อืมอืม
แล้วลูกค้าก็จะเรียกว่าขาหมูอร่อยมาก แต่เมื่อก่อนไม่มีแบรนด์พอเรามากรุงเทพจะแบบขาหมูอร่อยมากกลัวคนเขาจำไม่ได้เราเลยเปลี่ยนเป็นชื่อร้านขาหมูต้มถั่วกระทะทองด้วยความที่ว่าเราต้มถั่วอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ครับ อืม อืม
แล้วร้านร้านขาหมูอะค่ะเรามีหน้าร้านสองที่ก็คือตรงเจริญนคร
ครับ
ยี่สิบเอ็ดนะคะกับเดอะกลาสมาร์เก็ตบางนาเช่นกัน
ครับ ครับ
แต่สาขาบรรทัดทองพูดตามตรงว่าค่าเช่าแพงมากเราก็เลยยังไม่กล้าเปิดหน้าร้าน
อืม ครับครับ
เราก็เลยเอามาแซมเข้ากับหอยทอดซึ่ง Delivery เราก็จะมี
อ่าครับ
สอง แบรนด์คือลูกค้าพิมพ์เข้ามาขาหมูปุ๊บก็จะเจอเป็นอีกหน้าร้านหนึ่งเนี่ย
ครับ อืมอืม
เราก็เลยเอามา test ก่อนว่าลูกค้าโอเคไหมซึ่งกระแสตอบรับค่อนข้างดีต่างชาติชอบมาก
อืม
ก็เลยเอามาขายปนกับขาหมูกระทะทองแต่จะมีขาหมูแค่
อืม
ห้า สาขาที่มากินได้นะคะ
ครับ
คือสาขาเจริญนคร ยี่สิบเอ็ด
อ่า
สาขาเอกมัยอ่อนนุช
ครับ ครับ
มาดทอง แล้วก็เดอะกลาสมาร์เก็ตบางนา มีแค่ ห้าที่ search Google Map ได้นะคะ
อืมอืม
ถ้าอยากกิน
อ่าเดี๋ยวเราขึ้นไว้ใต้ล่างนี้นะครับวันนี้
ใช่ เฮงหอยทอดและขาหมูกระทะทอง
ครับ
พิมพ์ได้เลยเจอแน่นอน
ใช่ ขาหมูต้มถั่วคืออะไรเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินมันเป็นยังไงจ๊ะ
จริงเค้กก็พูดตรงนะ คนรู้จักน้อยมาก
จ้ะ
คือมันเป็นสูตรที่แม่ทำมานานแล้วเหมือนแบบสูตรคนจีนอะไรเงี้ย
ครับ
ที่เอาถั่วต้มลิสงมาต้มด้วยพี่ม่อนเคยกินอันนี้ไหมบักกุเตะที่สิงคโปร์มันจะมี
อืม ครับ อ่า
feel แบบคีบถั่วมากินด้วยเค้กรู้สึกว่ามัน
ครับ อ่าที่ถั่วแบบอ่า
feel ที่แบบเออมัน
ถั่วลิสงที่เป็นเม็ดๆใช่ไหมเออ
ใช่ใครรู้สึกเป็น feel ที่กินแล้วเข้าคู่กันแล้วเข้ากันดีแล้วมันทำให้คนจำเราได้ด้วยขาหมูแต่ละร้านเค้กว่าความอร่อยต่างกันนะคือเราไม่เคยบอกว่าร้านเราอ่ะมีเมนูไหนอร่อยที่สุดอร่อยที่สุดของแต่ละคนไม่เหมือนกันของเราอ่ะจะเน้นความกลมกล่อมดีกว่าเน้นแบบหวานเค็มกำลังดีอย่างเงี้ยแต่ว่าเอกลักษณ์ของร้านเราก็คือขาหมูร้านเราอ่ะกินคู่กับไข่ต้มพะโล้ยางมะตูมนะมีถั่วต้มแล้วก็จะมีผักที่ปกติเขาจะใช้ผักดองแต่ของเราใช้เป็นการอาฉาย
เออใช่ ครับ เออ อ่า อืม ครับ อืม ครับ สมมุติว่าคน ไม่ได้อยู่ละแวกที่แบบสั่งได้เนี่ยสั่งในส่วนของตัวเออ Delivery
Delivery มีเช่นกันร้านเรามีทุกแอป
ครับ
Delivery ทุกแพลตฟอร์ม
ทุกแอปเลย
พิมพ์แค่คำว่าเฮงหอยทอดหรือขาหมูกระทะทองเจอแน่นอน
เฮงหอยทอด อ่า
เรามีทุกแพลตฟอร์ม
อ๋อ
คนละครึ่งแล้วก็เข้าค่ะแล้วแค่เราอยากให้ลูกค้าเข้าถึงเราได้ง่ายมากที่สุด
อ่า ครับครับมาเดี๋ยวเราลองทานกันดูนี้มาอันไหนที่พี่ต้องทานก่อนเลย
จานแรกที่ให้ลองชิมเลยก็คือเมนู original ที่ทุกคนมาแล้วต้องสั่งเลยนะคะนั่นก็คือหอยทอด
ครับ
ซึ่งจานนี้เค้กเลือกเป็นซีฟู้ดทอดพี่มอนก็คือสามารถเลือกได้อยากกินอะไร
ครับ
อยากกินกุ้งก็กินกุ้งกับแป้งได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืมอันนี้มีอะไรบ้างครับมีกุ้งมีปลาหมึกมีปูอัด
หมึก หอยแมงภู่หอยนางรมปูอัด
จานนี้เท่าไหร่เอ่ย
จานนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับคุณดูกุ้งเขานี่โหทำได้อะไรก่อนอ่ะมาเดี๋ยวเราลองดู
อ่าแต่พี่มอนสามารถใช้กับน้ำจิ้มตรงนั้นได้เลยนะคะ
ได้เลยคุณดูแป้งเขาแบบว่าทอดมาได้แบบน่าทานมากเหลืองอร่าม อืมน้องกรอบอยู่ว่ะ
อันนี้เป็นชั่วโมงเลยเนาะ
อืมเฮ้ยว้าวจริงอ่ะกรอบมากแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยอ่ะซอสเขาแบบไม่เผ็ดไม่เค็มจนเกินไปนะ
ใช่ อันนี้จะเป็นซีฟู้ดทอดกรอบ
อืมอันนี้คือแป้งอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันมีส่วนผสมของไข่ด้วยไหม
ใช่มีไข่ด้วยค่ะ
อืมอืม ทานแป้งกับซอสเขาก็อร่อยแล้วอะคุณดูกุ้งเขานี่ไซส์ใหญ่มาก นี่ขนาดตัดหัวไปแล้วนะ ท่านใดที่ชอบทานกับส่วนของซอสก็ลองดูนะครับหรือว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
ใช่
จิ้มซีฟู้ดนี่ลงตัวกุ้งมีความหวานแล้วก็สดโอ้โหหวานเจี๊ยบ
จานต่อไปนะคะคือ
จ้ะ
signature ของที่ร้านเราเลยเรียกว่าออหลัวค่ะ
อืมอืมอืม
ปกติพี่ม่อนจะรู้จักแค่ออส่วนใช่ไหมคะ
อ๋อส่วนใช่ใช่
แต่ออหลัวคือแป้งกรอบด้านล่างและออส่วนนิ่มๆข้างบน
อืม
ก็คือในหนึ่งจานจะมีทั้งนิ่มทั้งกรอบเลย
ครับ
หอยทอดจะมีสามแบบพี่ม่อนจะมีนิ่มเลยเรียกว่าออส่วนใช่ไหมกรอบเลยเรียกว่าหอยทอด
อืม ครับ อืม
ออหลัวก็คือส่วนผสมของความกรอบและนิ่มรวมกัน
เออเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะ
ขออนุญาตตักให้ได้ไหมคะ
ได้เลยครับขอบคุณมากเลย
ในหนึ่งจานอยากให้กินทั้งแป้งกรอบๆข้างล่างใช่ไหมคะ แล้วก็หอยแล้วก็บริเวณที่ไข่นิ่มๆตรงนี้
ครับ ครับ
คือมันจะได้ texture ทุกอย่างรวมกันหมดเลย
จานนี้กี่บาทอ๋อ
จานนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะเริ่มต้น
หนึ่งร้อยสี่สิบบาท
นี่พี่มอนแล้วพี่มอนก็ตักน้ำจิ้มใส่
ครับ
จริงๆอยากให้ลองแบบผสมสองน้ำจิ้มได้เลยนะ
ครับ
น้ำจิ้มหอยทอดจึงหนึ่งแล้วผสมด้วยน้ำจิ้มของเราซีฟู้ดจะใช้สับปะรดในการปั่น
อ๋ออะแดปกันได้เลยเออ ครับ
มันจะหอมสับปะรดแล้วมันจะแบบฉ่ำ
เฮ้ยอร่อยมากเลยอะความนัวของตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดนะแบบรสชาติกลางๆมาเจอกับซอสนะเยี่ยมเลยแล้วหอยของเขานี่หวานหวานมากรู้เลยว่าสด
ใช่ คือออหลัวเราจะใช้หอยนางรมเกรดแบบนี้ค่ะ
ครับ
เกรดกินสดอยู่แล้ว ซึ่งเราเอาผัดแบบไม่สุกมาก
อืม
มันจะ feel แบบมันยังเด้งๆอยู่ มันจะได้ความฉ่ำของ
อ่ายังเด้งๆอยู่ยังสู้ลิ้นยังมีความฉ่ำแบบหวานอ่ะ
ใช่ แต่ถ้าเราถ้าเราทอดเลยก็ได้ บางคนเขากินแบบไม่เป็นก็จะสั่งหอยนางรมทอดมันก็จะแบบหอยสุกไปเลยอะไรเงี้ย
อืม ครับ อืมอืม
แล้วแต่คนชอบ อันนี้ถ้าคนชอบกินฉ่ำๆอ่ะแนะนำแบบนี้
อืม มาเดี๋ยวเราเมนูถัดไปครับ
จานต่อไปคือเป็นผัดไทยไหมคะ ด้วยความที่ เราอ่ะมีเอกลักษณ์คือแป้งบางกรอบเราก็จะใช้กุ้งชุบแป้งทอดของเราจะเป็นผัดไทยเส้นเล็กเราไม่ได้กุ้งผัดไปเลยแล้วผัดไทยเราใช้เส้นเล็กมันจะหอมน้ำมะขาม
เอ อ อืมอย่างนี้จานนี้เท่าไหร่จ๊ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเต้าหู้ก่อนเลย เยี่ยมเลยครับเต้าหู้ของนี่ให้แบบเกรดอย่างดีมาหมดเลยนะ
ใช่ค่ะถั่วก็คั่วเอง
อืม มีความเหนียวนะครับแล้วก็หอมแล้วเส้นไม่แหยะด้วยนะคือเราเป็นคนชอบทานแบบเส้นแข็งและเส้นเหนียวเส้นเขาเนี่ยกำลังดี
คือ คือด้วยความที่เค้กเป็นคนกลัวอ้วนนะเค้กเป็นยังไงเค้กก็อยากให้ลูกค้าแบบรู้สึกแบบนั้นนะคือแบบแต่พี่มอนมากินนะพี่มอนก็คงกลัวแบบน้ำมันที่จะติดจาน
อืม ครับ อืม
ของเราสังเกตแทบไม่มีน้ำมันเลยเพราะว่าเราแบบเทรนพนักงานให้เกลี่ยน้ำมันออกเยอะที่สุดและน้ำมันก็คือใหม่สังเกตจากสีแป้งแล้วไหมคะเราจะทองมันจะไม่ออกดำใช่เหลืองทอง
อืม อืมไม่มีเลยนะ ครับ ใช่แล้วบอกว่าสีของเขาได้ออกเหลืองนะไม่ออกน้ำตาลนะ
น้ำมันเราใช้เปลืองมากไม่ได้ว่าใช้เยอะนะแต่ใช้เสร็จแล้วทิ้งเลยสมมติน้ำมันเราตักมาหนึ่งกระบวยถ้าดูในอินเสิร์ตตักมาหนึ่งกระบวยผัดผัดผัดทอดเสร็จน้ำมันที่ไม่เสร็จแป้งเขี่ยทิ้งอย่างเดียว
อืมอืม ครับ อ่า ครับ
ในสิ่งที่เราเขี่ยทิ้งเราแยกไว้จะมีตะแกรงแยกเขี่ยทิ้งเพื่อเอาน้ำมันเนี้ยไปขายต่อได้เราจะไม่ใช้ซ้ำเราขายต่อเลยบอกเลย
ใช่ครับ อืมอืมแล้วเมื่อกี้แอบดูในเมนูมีน้ำมันอะไรนะ
รำข้าวใช่ที่ร้านเราอ่ะคือมีทางเลือกลูกค้าที่รักสุขภาพอย่างลูกค้าบางคนเป็นลูกค้าประจำของเรากินมาตั้งแต่อายุหกสิบจนแปดสิบอะไรเงี้ยเขาแบบหนูเนี่ยพอดีหมอให้ใช้น้ำมันรำข้าวพกมาให้เราตอนแรกนะ
น้ำมันรำข้าว ครับ ครับ อืม อืม ครับอ่า
พกมาแล้วแล้วก็มาคิดเออแปลว่าลูกค้าที่มีอายุเขาอยากกินแต่ว่าโดนบังคับใช้น้ำมันรำข้าวเรามีให้เขาดีกว่าไหมเราก็เลยมีน้ำมันรำข้าวคิงนะคะของที่ร้านก็คือลูกค้าสามารถเพิ่มได้จานละสิบห้าบาทเพื่อเปลี่ยนน้ำมันเลยเป็นน้ำมันรำข้าว
อืม อืมอืม อืม ครับ อืม อืมครับ
ในจานนั้นคุณมั่นใจเลยว่าน้ำมันรำข้าวคิงเท่านั้นเราไม่ผสมอะไรอย่างอื่นเลย
อ่าครับ ครับมามามีอะไรอีกอะไรที่พี่ต้องทานอีกครับ
ต่อไปจานต่อไปนะคะพี่ม่อนรู้จักขนมบักกาดไหม
อร่อยจนหยุดไม่ได้จริงอืม
ขนมบักกาดจะเป็นเมนูที่แบบมันหาทานยากอ่ะเป็นคนที่แบบเคยกินคุณพ่อคุณแม่พาทานอะไรเงี้ยคนรุ่นใหม่ไม่ค่อยรู้จักแล้วนะมันจะเป็นเครื่องเดียวกับผัดไทยแต่ว่าเราจะใช้ไชเท้ากล้วยอ่ะตรงหัวไชเท้าอ่ะทำแทนเส้นผัดไทยมันจะมีความกรึบๆจากไชเท้าด้วย
อืมอืมอืม ครับ ครับ อ่าแล้วมีกุ้ยช่ายใช่ไหม
จาก ใช่กุ้ยช่ายใช่ค่ะ
คือสมัยก่อนนะจำได้เลยมาบอกว่าไปซื้อขนมผักกาดมาหน่อยแล้วเอามาเนี่ยคือแบบเฮ้ยมันไม่ใช่ผักกาดแบบต้มจืดแบบสุกี้เอ็ม
ใช่ใช่ใช่
เค แคนตันที่เราเคยกินเนี่ยเรียกว่าขนมผักกาด
ในหนึ่งจานพี่มอนสังเกตไหมมันจะมีไอตัวเนี้ยที่ทำให้รสชาติมันจะหวานเค็มจากไชโป๊
อ่าใช้โป๊
เราไชโป๊ของร้านเราอะแพงมากเราใช้ไชโป๊แบบเกรดดีเลยเพื่อลองชิมดูค่ะ
ครับ อ่าครับ ครับ อ่าอันนี้ขนมผักกาดนะครับท่านใดที่ไม่เคยเห็นนะครับมาที่นี่มีนะท่านใดที่แบบโตมากับอากงอาม่าผมทานมาขนมผักกาดสมัยก่อนแบบสองบาทสามบาทอะไรอย่างเงี้ยก็ทานแบบว่าคือผัดรวมๆมาแล้วก็แยกไปอุ่นอันนี้เจ็ดสิบบาท เฮ้ยหอมมากเลยอ่ะหอมกลิ่นกระทะหอมพริกไทยด้วยรสชาติดีเลยอ่ะ
เป็นเมนูที่หาทานยากใครพาอาม่าอากงหรือพ่อแม่มาทานสั่งจานนี้รับรองเขาดีใจเพราะเขาหากินยากจริงๆเดี๋ยวนี้หาไม่ได้แล้วใช่
อืม อืม หาไม่ได้แล้วอะไม่เห็นไม่เห็นนานมากแล้วนะ
ใช่ค่ะต่อไปจะเป็นเมนูลองข้าวขาหมูกันไหมคะพี่ม่อนอิ่มหรือยัง
อ่าครับ ดังครับ
<laughs> อันนี้คือข้าวขาหมูต้มถั่วกระทะทองของเราค่ะ
นี่
สังเกตไหมขาหมูเรามันจะมาแห้งๆ
ครับเออกำลังจะถามอยู่เลยว่ามันแห้งจริงหรือว่า
เพราะว่า มันแห้งไม่เพราะว่าลูกค้าชอบกินแฉะชอบกินแห้งไม่เหมือนกันเรา
เออใช่
ทุกสาขาเราแยกซุปให้ลูกค้าลูกค้าสามารถตักราดเองได้พี่มอนอยากกินแฉะพี่มอนเติมน้ำลงไปเลย
อืม นี่เมื่อกี้แบบว่าตัดเลี่ยนด้วยตัวเฮงหอยทอดชาวเลนะครับบ๊วยโซดานะครับของเขาเนี่ยมีน้ำหลายตัวนะนี่เป็นน้ำลำไยนะทำเองนะใส่ขวดเรียบร้อยหมดนะเออไม่เคยเห็นตอนแรกคิดว่าจะถามว่าเป็นซุปถั่วเหรออ๋อไม่ใช่ก็คือราดลงไปเลยนะ
บ๊วยโซดามะนาว น้ำลำไย ทำเองหมดเลยค่ะ ราดลงได้เลยฉ่ำๆได้เลย
อ่ะลองดู ข้าวขาหมูคุณเป็นเหมือนผมอะคือต้องทานแบบโชกๆอะเหมือนเด็กๆแบบทานพะโล้อะ
เออเหมือนกันแต่เมื่อก่อนตอนขายภูเก็ตอะลูกค้าบางคนบอกว่าไม่เอาน้ำซุปนะแยกกันเราเลยแยกให้เลย
อันนี้ของเขา เออเออเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะเป็นข้าวขาหมูกับกาลฉ่ายเนาะแต่กาลฉ่ายที่จะไม่ดำเหมือนแบบเราไปลงเจนะคนละแบบ
ใช่เพราะเป็นการอาฉายผสมผักดอง
ทำไมต้องเป็นกาลฉ่าย
คุณแม่บอกว่าลูกค้าติดกับข้าวเก่าก็คือแบบว่าขาหมูร้านเราต้องเป็นการอาฉายแล้วมันมีความนัว
อืม
มันมีความละมุนอยู่แล้วพี่ม่อนมันทำให้ลูกค้าแบบเฮ้ยบางคนเขาซื้อของผักดองเปล่าๆไปกินเพิ่มเงี้ยไปกินอื่นก็อร่อย
ครับ อืมอืม คือที่อื่นจะเป็นผักกาดดองนะอันนี้จะเป็นกระฉ่ายมีความหอม
ที่ร้านเราบอกเลยว่าขาหมูต้นทุนสูงมากพี่มอนเพราะอะไรไหมคือปกติขาหมูเขาสับทุกส่วนพี่มอนได้กินทุกส่วนแต่เนี้ยเราอะสังเกตไหมหนังร้านเราจะบางมากเราจะลอกส่วนไขมันด้านล่างออกมันเลยทำให้ต้นทุนเราสูงเพราะเราทิ้งหลายอย่างออกไปอย่างเงี้ยอืม
อืม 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 ครับครับก็คือเราคัดเฉพาะส่วนที่ดีๆมา
ใช่แต่เราอยากให้ลูกค้ากินแล้วรู้สึกแบบมันมีตรงแค่หนังกับเนื้อไม่มีส่วนของไขมันข้างในแล้วทำให้เลี่ยนเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมทานเฉยๆแบบอร่อยมากนะแบบว่าทานไปหลายคำแล้วอะ อ่ะลองทานถั่วเขาดูบ้างถั่วนี่ต้มนานไหม
โอ้นาน
ใช่ไหมต้องต้มนานนะ
ขาหมูก็ต้มนานต้มแบบ ห้าหกชั่วโมงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอันนี้แบบไข่แตกต่างจากที่อื่นคือ
เป็นไข่ต้มพะโล้ยางมะตูมค่ะ
ไข่ต้มพะโล้ยางมะตูม
เราจะทำไข่ไม่สุกมากเคเคเป็นคนไม่กินไข่พะโล้ที่แข็งอะแล้วแต่คนชอบนะบางคนก็แบบสมัยเก่าก็ชอบกินไข่พะโล้แข็งแต่ของเราเป็นไข่พะโล้นุ่ม
ครับ ใช่ใช่ใช่ นี่คือต้องจับเวลาต้มด้วยถูกไหม
ๆใช่ค่ะ
เฮ้ยอร่อยดีครับขาหมูอันนี้คือปรับสูตรมาตอนจากที่เคยเอาไปออกร้านใช่ไหมเรารู้สึกว่ามัน
ใช่ใช่มันจะมีความหอมเครื่องเทศมากขึ้น
มันนัวกว่านะนัวแล้วในความตัวของเขาเนี่ยจะไม่เค็มจนเกินไปแต่อันนี้คือแบบว่าผมว่าลงตัวจานนี้เจ็ดสิบบาทนะลองดูเวลามาจอดรถตรงไหนจ๊ะ
ใช่ จอดรถตรงข้ามเลยค่ะตรงข้ามเฮงหอยทอดจะเป็นมิ้นตึกมิ้นทาวเวอร์ค่ะ
อืม
จอดข้างหลังอะที่จอดประมาณหลายร้อยคันนะเพราะว่ามันมีเป็นตึกด้วยชั่วโมงละยี่สิบบาทสามารถเข้าตรงจุฬาซอยแปดหรือซอยสิบได้เลยค่ะแต่ถัดไปคือของกินเล่นนะคะจะเป็นไข่ปลาหมึกทอดราดน้ำจิ้มสับปะรดแซ่บเคยกินไข่หมึกไหมคะพี่ม่อนตามงานวัดอะ
อืม อืม ไข่ปลาหมึกทอด ไม่เคยเลยเพราะว่า
จริงเหรอ
พี่ว่าหนึ่งกลิ่นมันแรงสองเนี่ยน้องพี่จะชอบทานแล้วมีครั้งหนึ่งอ่ะน้องพี่ต้อง admit เลยเพราะว่าอาหารเป็นพิษสมัยก่อนที่แบบตอนวัยรุ่นแบบแปดศูนย์เก้าศูนย์แล้วต้องพาแฟนพาเด็กไปเดินที่ไหนรู้ไหม
ไข่หมึก สะพานพุทธ
คลองหลอด
คองงอก
ใต้สะพานพุทธ
โอ้กินเหมือนกัน
เออแต่ไม่เคยกินแหละเพราะรู้สึกว่าแบบมันน่ากลัวมันเหมือนเหมือนไข่เอเลี่ยนอ่ะแบบโอ้โหแบบคือรู้เลยว่าห้าร้อยเมตรข้างหน้าแม่งขายปลาหมึกอ่ะอันนี้คือกำลังจะถามว่าไม่ใช่ปลาหมึกทั้งตัวไม่ใช่หมึกยัดไส้ใช่ไหม
เป็นไข่หมึกเป็นไข่หมึกล้วนๆเลยเป็นแท่งๆเลย
ไข่หมึกนี่เหมือนลูกชิ้นลักบี้เลยนะใหญ่มาก
ใช่ค่ะ แล้วใส่น้ำจิ้มสับปะรดแล้วงาของเราไม่ต้องกลัวท้องเสียไข่หมึกเราอะ
อืม
มาใหม่เลยค่ะจะบอกว่าอันเนี้ยทำคอนเทนต์ไป
ครับ
หมดเนาะทุกสาขาเขาตามมากินเพราะไข่หมึกอย่างเดียวอะ
เออหากินยากนะหาทานยาก
อันพี่ตู่พี่ตู่ภพธรอะชอบมากไข่หมึกแล้วเรามาเมื่อไหร่สั่งไข่หมึกตลอด
ครับ อืม เออไม่เคยกินเลยสาบานเลย
แต่พี่บอลดูดิไม่กล้ากินกินแป้งก่อนลังเลกินแป้งก่อนไม่เอา
แป้งเขาอร่อยอ่ะ
ไม่เอาไข่หมึกเข้าไป
คือ คุณคุณลองดูนะคุณไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะคุณมาแล้วสั่งข้าวเปล่านะแล้วมาทานกับเขาเหมือนทานไข่เจียวหมูสับเลยคือแค่แป้งมันก็อร่อยมากแล้วว่านี่เป็นครั้งแรกของโดเรมอนนะทานไข่ปลาหมึกทำไมคนถึงชอบทานไข่ปลาหมึกครับ
หนึบอร่อย
มันหนึบเหรอโอเค
หอม มันไม่เละนะมันไม่มันไม่มีอะไรน่ากลัว
อืม เฮ้ยไม่คาวด้วยอ่ะ
ใช่มันไม่คาวเลยค่ะแล้วทอดสุกร้านเราไข่หมึกท้องเสียไม่ได้แน่นอน
อืม
เนาะเพราะว่าเราทอดสุกแล้วน้ำจิ้มแบบปั่นสดด้วยอ่ะ
เฮ้ยน้ำจิ้มเขาว้าวมากเลยรสชาติแบบแซ่บใช้ได้เลยนะทานกับแป้งกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขา เฮ้ยเพิ่งเคยทานอ่ะไข่ปลาหมึก คือเมื่อก่อนอ่ะไข่ปลาหมึกมันจะดูแบบเล็กกว่านี้แล้วก็ดูแบบเอเลี่ยนอ่ะ ไม่กล้ากินคล้ายๆ
ตอนนี้ยังไม่กล้ากินนะสามสองหนึ่งปุ๊บอารมณ์
เอออันนี้ยังไม่หยุดเลย
อารมณ์หลุดกัน
อันนี้ไม่กล้าหยุดเหมือนกันเพราะมันอร่อยมาก นี่มีความเหนียวแน่นไม่คาวไม่มีกลิ่นแบบไม่ได้กลิ่นคาวเลยเนาะเออดีแปลกดีไม่เคยทาน
จานต่อไปจานสุดท้ายนะคะพี่ม่อนกินไหวไหมมันคือหอยนางรมทรงเครื่องแซ่บต้องเป็นคนที่กินของสดเป็นถึงกินได้นะ
มีไหมนะ อืมได้ครับ
เพราะมันเป็นของดิบเลยคือเค้กรู้สึกว่าเค้กชอบหอยนางรมไทยตรงที่ว่าเครื่องมันมันถึง
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำพริกเผาซึ่งเราชอบกินอยู่ละแล้วก็ตัวหอมเจียว
อ่ะ เติมนี้เพิ่มให้นิดนึงน้ำจิ้มหอยทอดเรากินด้วยก็อร่อย หวานไหมคะหอยเรา
อืมเยี่ยมเลยครับคือทานแบบกลืนได้เลยอ่ะคือคล่องคอแล้วหวานแล้วก็แบบไม่มีกลิ่นแปลกๆเลยนะคือถือว่าสดมากๆนะรู้เลยว่าทานมาหลายที่ถามว่าทานไม่ทานแต่เราก็ดูร้านด้วยเดี๋ยวเขาเนี่ยการันตีได้ว่าสดจริงๆแล้วของเขาเนี่ยตัวไซส์กลางๆนะไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป
ใช่สดจริงๆ ใช่ใช่แต่อันนี้เป็นหอยนางรมไทยใหญ่สุดได้เท่านี้แล้วค่ะหอยนางรมมันไม่ใช่หอยนางรมสุราษฎร์มันเป็นหอยนางรมแบบว่าหอยนางรมแกะเปลือกที่สารพัดหอยทอด
ไม่เหมือนหอยสุราษฎร์ใช่ไหมคือหอยสุราษฎร์มันจะใหญ่
ไม่ใช่หอยสุราษฎร์จะเป็นใหญ่ๆอีกแบบหนึ่งคนละโซนนี่เป็นหอยชลบุรี
อืมอืม พอของดีแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยค่อยๆเคี้ยวอ่ะมันอร่อยจริงๆนี่ของเขาเนี่ยต้องโชกๆอย่างนี้นะ
เพิ่มน้ำจิ้มให้ค่ะ
แล้วของเขาบอกได้เลยว่าทานปุ๊บไม่มีงานตามจัดไปครับ ลองลั่นเอาไปห้ากะโหลก
ห้ากะโหลกไปเลยเต็มเท่าไหร่คะ
เยี่ยมเลย อืม เต็มสิบเลยครับรสชาติดีแล้วก็ทานง่าย
เอาไป เอาไปห้ากะโหลกเต็มสิบเอาไปไม่ได้ครึ่งหนึ่ง
เอาละ เอาเต็มห้าเต็มสิบไงเอาไปห้ากะโหลกมันมีแค่ห้ากะโหลกไม่เหรอวะ โอเคครับท่านใดที่ชอบในส่วนของอาหารทะเลนะครับในส่วนของหอยทอดผัดไทยนะครับก็ฝากเฮงหอยทอดไว้ด้วยนะครับผมก็ทุกสาขาท่านใดที่ไม่สะดวกก็สั่งได้ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์เลยอ่ะก่อนจากกันไปครับน้องเค้กฝากอะไรหน่อยครับผม
ใช่ ค่ะ ฝากเฮงหอยทอดไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ไม่เคยทานนะคะเราเป็นหอยทอดที่ได้มาตรฐานจากที่อื่นนะคะได้รับแชมป์นะคะหอยทอดประเทศไทยที่หนึ่งนะคะจากเดอะสปูนสามช้อนทองคำมาด้วยอยากให้มาลอง
อ่า เดอะสปูนสามช้อนทองคำอ่า
ใช่ค่ะ และอย่างนะคะเรารับออกงานนอกสถานที่ทั่วประเทศไทยนะคะภูเก็ตเชียงใหม่ไปหมดคือเรายกกระทะไปถึงที่นะคะทำให้ลูกค้าทอดใหม่ๆสดๆเลยไปกินที่หน้าร้านได้
ครับครับ อืม อืม ครับ ครับเริ่มต้นเท่าไหร่สมมติเริ่มต้นเท่าไหร่คร่าวๆหนึ่งหมื่นแปดพันบาทถ้าต่างจังหวัดก็
เริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นแปดพันบาท ใช่ค่ะ
add on ในส่วนของค่าน้ำมันค่าแรงไปครับผม
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ยังไงอยากให้ลองจริงหรือว่าท่านใดที่ไม่สะดวกมาหน้าสาขาทั้ง สิบเอ็ด สาขาของเรานะคะ
ครับ
สามารถสั่ง Delivery นะคะพิมพ์ว่าเฮงหอยทอดได้เลยหรือถ้าอยากมาทานหน้าร้านก็พิมพ์
ครับ อืม
Google Map เลยค่ะเฮงหอยทอดนะคะจะขึ้นสาขาที่ใกล้บ้านคุณนะคะแล้วก็ฝากขาหมูกระทองด้วยนะคะมีทั้งสองแบรนด์ให้เลือกเลยค่ะ
ครับ ครับ อ่าครับท่านที่ชมในส่วนของมันกับม่อนแล้วอยากติดตามน้องติดตามได้ทางไหนบ้างจ๊ะ
ฝากติดตามเค้กได้ที่ TikTok นะคะเค้กเฮงหอยทอดนะคะ ไอ จี YouTube Facebook เขียนว่าเฮงหอยทอดชาวเลก็ได้ค่ะ
อ่า อ่า
เฮงหอยทอดมีทุกช่องมีหน้าเค้กอยู่ยังไงก็ฝากติดตามคอนเทนต์พวกเราด้วยนะคะกับเค้กเฮงหอยทอดค่ะ
ครับ ครับ อ่านะครับฝากไว้นะครับกับของน้องสาวคนสวยนะครับกับเฮงหอยทอดนะครับท่านไหนที่แบบว่าเฮ้ยนึกไม่ออกเลยอยากทานผัดไทยอร่อยอร่อยอยากทานหอยทอดที่แบบว่าทานแล้วไม่มีงานตามแล้วมั่นใจแล้วก็บอกได้เลยว่าคุณภาพคับจานจริงๆครับที่เฮงหอยทอดนะครับเรามีพยัญนะครับสมเด็จเจ้าคุณธงชัยมอบ้ให้นะครับกับน้องสาวคนเก่งนะครับผมก็ขอให้
โอ โอ้ยขอบคุณนะคะ
ร่ำรวยเฮงๆนะครับกิจการรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะครับมีร้อยสาขาเร็วๆนี้นะครับผมก็ขอให้ขายดิบขายดียิ่งขึ้นไปนะครับเรามีในส่วนของเอี้ยมนะครับโชคดีทะเบียนด้วยครับบายมันกับม่อนนะครับผมอ่านี่ก็เป็นหน้าของผมเองนะครับผมก็ให้รวยๆเฮงๆปังๆนะครับท่านใดที่ชอบ
ได้ค่ะ สาธุเลยค่ะ โอ้ ได้ค่ะ
อี พี แบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับกับมันกับม่อนบายโชคดีทะเบียน
มันกับม่อนมันกับม่อนจะพาไปกินร้านที่โคตรคุ้มจะพาไปกินของกิน rare rare ร้านลับๆหรือฮิตติด gram มันกับม่อนมันกับม่อนร้านอร่อยเราจะพาไปกินร้านดังๆเราจะพาไปฟินรับรองว่าจะถูกใจลิ้นร้านไหนที่อยากจะมันเรียกเราเดี๋ยวเราจะไปหาร้านไหนที่ดีดีเดี๋ยวเราจะพาไปหันษา